สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
นี่
MooNamFamily นะครับวันนี้น้องก็ได้ออกจากโรงพยาบาลเป็นครั้งแรกนะครับผม
ออกจากโรงพยาบาลแล้วได้ออกจากโรงพยาบาลแล้ว กี่โมงกี่โมง
ออกไปสู่โลกกว้างนะครับ แล้วก็มีแสงแดดรำไรนะครับ อันนี้คุณแม่ก็อุ้มน้องนะครับกำลังจะไปหาคุณตากับคุณยายที่กำลังจะมารับนั่นเองนะครับ ได้เจอแสงแดดครั้งแรกเลยนะครับ <laughs> และมีหยีตาด้วยนะครับ
อุ้ยแสบตาเหรอสงสารจิ๋วจิ๋วจังเลย สงสารจิ๋วจิ๋ว
แสบตาแสบตา
ก็รู้สึกตื่นเต้นแทนน้องนะครับ ระหว่างที่จะไปนะครับ ก็เอามาพักไว้ที่คอนโดก่อนนะครับ เพื่อที่จะเก็บของแล้วก็เดี๋ยวจะขึ้นรถไปที่ฉะเชิงเทราอีกทีหนึ่งนะครับผม ก็ยังสลึมสลืออยู่เลยนะครับ
ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวไปเอาในรถก็ได้เดี๋ยวห่อตัวไปก่อน
หลับปุ๋ยเลยนะครับ ตื่นไหมตื่นไหม <laughs> คุณตาก็มาคอยรับหลานไปอยู่ที่ฉะเชิงเทรานะครับ เพราะว่าต้องไปอยู่บ้านนั้นก่อนนะครับ เพราะว่าคุณแม่ได้ลางานไป3เดือนนะครับ ก็ไปเลี้ยงไว้ที่นั่นก่อนนะครับ คุณตาชอบนะ คุณตาชอบหลาน <laughs> ห่ออย่างดีเลยนะครับ เพราะว่ากลัวน้องหนาวนะครับ รู้สึกฟินไปเลยนะครับ
ดูน้องก่อน
นี่ก็คุณแม่ก็หัดในการห่อตัวน้องนะครับ ผมมือใหม่นะครับ ก็ผิดบ้างถูกบ้างนะ เป็นธรรมดา ห่อให้มิดชิดไว้ก่อน กลัวน้องหนาวนะครับ ระหว่างเดินทางนะครับ เรียบร้อยนะครับ นอนหลับปุ๋ยเลย
ไม่อยากห่อมันหลับ สงสาร
อันนี้ผมก็จะเป็นการอุ้มครั้งแรกเลยนะครับ ผมรู้สึกตื่นเต้นมากๆนะ เพราะว่าตอนแรก พยาบาลก็ให้อุ้มเนาะ แต่ผมก็ไม่กล้าอุ้มเท่าไหร่นะครับ นี่ก็จะเป็นครั้งแรกที่ผมได้อุ้มเลย ก็ค่อนข้างตื่นเต้นนะครับ แล้วก็กลัวจะตกมากๆเลย นี่ก็ยังอุ้มไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่นะครับ แต่ก็ศึกษามาใน YouTube บ้างนะครับ
ใช่ค่ะ
หลับปุ๋ยเลยนะครับ
แข็งใหม่แข็งใหม่แม่ เอาแบบก้อนใหญ่เอาก้อนเล็กๆดีกว่า
นี่ <laughs> เขย่านิดนึง <laughs> ไม่ตื่นมามองพ่อเลยอ่ะ หลับสนิทเลย เพิ่งกินนมอิ่มนะครับ
ไปฝั่งนี้
ตอนนี้ก็จะเตรียมตัวกลับไปที่ฉะเชิงเทราแล้วนะ เพื่อที่จะไปเลี้ยงที่นู่นนะครับคุณแม่ก็เตรียมกลับไปด้วยนะครับ
จะพา กลับบ้านใช่ไหมไปเลี้ยงที่
คอนเทนต์ต่อไปนะครับก็จะมีค่อนข้างเยอะเลยเกี่ยวกับน้องนะครับ
หลับสนิท
เดี๋ยวผมจะทำออกมาให้ชมเรื่อยๆเลยนะครับ ผมสำหรับใครที่ยังไม่ได้ติดตามก็สามารถติดตามได้เลยนะครับผม
แล้วเจอกันเจอกัน
แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ